จบลงไปเรียบร้อยกับการรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบแปด ระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลซึ่งผู้ชนะในยกแรกนี้ครับผมยังคงเป็นของราชาชุดขาวที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อน สาม ประตูต่อหนึ่งซึ่งเป็นสกอร์เดิมที่ไม่มีผิดเพี้ยนต่างกันแค่วาระกันเท่านั้นเกมนัดนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราไปดูกันได้เลยครับเริ่มต้นที่การจัดทีมนะครับผมเกมนี้ก่อนเกมไม่ถึง สิบ ชั่วโมงเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดได้รับข่าวร้ายราฟาเอลวารานแนวรับดีกรีแชมป์โลกถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้พี่แกนะครับผมไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้นั่นก็หมายความว่าราชาชุดขาวจะขาดสองเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักพร้อมกันในนัดนี้เพราะเซร์คิโอรามอสกองหลังกัปตันทีมเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วโดยซินดีซีดานนะครับเลือกใช้นาโชคู่กับแอเดร์มิลิเต้าในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟขนาบข้างด้วยแฟลกกลองเมนดี้กับลูคัส บาสเกสที่ต้องถอยมายืนเป็นฟูลแบ็กแทนที่ดานี่กาบาข้าวกองกลางก็วางโทนี่ครอสลูก้าโมดริชและกาเซมิโร่ส่วนสามประสานในแดนหน้าก็มีมาโคอาเซนซิโอวินิซิอุสจูเนียร์และคาริมเบนเซม่าที่เกมนี้รับบทเป็นกัปตันในขณะที่ลิเวอร์พูลทีมเยือนอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าพวกเขามีปัญหาเรื่องกองหลังเหมือนกันแต่ช่วงหลังทั้งแนทฟิลิปและโอซานคาบักที่ทำได้ดีขึ้นจะว่าไปแล้วดูจากการวางหมากมาเหมือนกับว่าเจอเก้นคล็อปนะครับจะเน้นกลางแน่นเหนียวไว้ก่อนแต่ทว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วกลับกลายเป็นว่าแผงมิดฟิลด์ของทัพหงแดงสู้เจ้าถิ่นไม่ได้เสียเลยเสียบอลแม่งตลอดแย่งบอลคืนก็ไม่ได้พอกองกลางทำเกมไม่ได้สามประสานแนวรุกกระจนปัญญาไร้พิสงทันทีมิหนำซ้ำนะครับผมราชาชุดขาวยังบุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลใส่เข้ามาเป็นระลอกระลอกเจาะทั้งริมเส้นกระเจาะตรงกลางแม่งกระเจาะเรียกได้ว่ามีช่องเข้าทำมากมายก่ายกองผ่านไป ยี่สิบ นาทีเรอัลมาดริดเล่นได้เหนือกว่าและก็หาโอกาสจบสกอร์ได้เยอะกว่าลิเวอร์พูลแบบชัดเจนจนกระทั่งนาที ยี่สิบหก นะครับผมความพยายามของเจ้าถิ่นก็เป็นผลสำเร็จได้ประตูขึ้นนำจนได้จากจังหวะที่โทนี่ครอสโชว์ทักษะและความแม่นยำวางบอลยาวๆจากแดนตัวเองตัดแนวรับหงแดงให้วินิซิอุสจูเนียร์หลุดกับดักล้ำหน้าพักอกหนีแนทฟิลิปกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเข้าไปยิงส่วนตัวอลิซอนเบเกอร์ในด่านเพื่อร่วมทีมชาติบราซิลเข้าประตูไปซึ่งลูกนี้นะครับผมโทนี่ครอสที่เป็นคนจ่ายนั้นถูกพูดถึงไม่แพ้วินิซิอุสที่เป็นคนยิงเอาง่ายๆหลังทางประตูได้เจ้าหนุ่มแซมบ้าถึงกับต้องไปคารวะกองกลางรุ่นพี่ชาวเยอรมันคนนี้กันเลยทีเดียวหลังออกนำนะครับแทนที่ลิเวอร์พูลจะตื่นฟื้นไข้ขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังเมาไม่สร่างยังคงโดนเรอัลมาดริดเปิดหน้าบุกเข้าใส่หวังเอาประตูที่สองให้ได้ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับพวกเขาก็ทำได้สำเร็จนาทีที่สามสิบหกจุดเริ่มต้นมาจากโทนี่ครอสคนดีคนเดิมวางบอลยาวจากแดนตัวเองนะครับหวังให้วินิซิอุสทางริมเส้นฝั่งซ้ายแต่ดันโดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโขกสกัดไว้แต่ทว่าแม่งดันโหม่งกลับเข้ากลางประตูและไม่ได้ดูเลยว่ามาโกอาเซนซิโอยืนรออยู่ซึ่งพอบอลไปถึงปุ๊บอาเซนซิโอก็โชว์ทักษะยกบอลข้ามหัวอลิซอนเบเกอร์ก่อนจะยิงเข้าไปแบบง่ายๆส่งผลให้ราชาชุดขาวขึ้นนำไปสองประตูต่อศูนย์ช่วงท้ายครึ่งแรกเรอัลมาดริดพลาดโอกาสที่จะทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์อย่างน่าเสียดายเพราะโอซานคาบักแนวรับหงแดงอุตส่าห์แจกโชคคืนส่งหลังไปกลายเป็นไปเข้าทางอาเซนซิโอได้หลุดเดี่ยวไปดวลกับอลิซอนเบเกอร์แต่ทว่าอาเซนซิโอดันรีบไปหน่อยยิงไม่ดีพอบอลไหลผ่านหน้าปากประตูออกไป จบครึ่งแรกด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ด้วยรูปเกมที่เจ้าถิ่นเหนือกว่าทุกกระบวนท่ามีโอกาสยิงเก้ารอบตรงกรอบสี่ได้มาสองส่วนหงแดงหาโอกาสทำประตูไม่ได้เลยสักครั้งพูดง่ายๆคือถ้าเอาลุงตู่ไปเป็นโกแทนติโบกูตัวเมื่อวานก็ยังไม่โดนยิงอยู่ดีเพราะตลอด สี่สิบห้า นาทีแม่งไม่ได้มีจังหวะเซฟเลยสักครั้งเดียวเริ่มเกมครึ่งหลังมานะครับดูเหมือนว่าการถอดนาบีเกตาออกแล้วส่งเตียโกอาคาทาร่าลงมาในช่วงท้ายครึ่งแรกจะทำให้เกมของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นประกอบกับเรอัลมาดริดชะล่าใจเกินไปหน่อยทำให้เริ่มต้นครึ่งหลังมาได้เพียงแค่หกนาทีนะครับหงแดงก็มาได้ประตูที่ต้องการจากจังหวะที่เดียโก้โชต้ายิงไปฉลับแข้งมาดริดบอลเลยปลิ้นมาเข้าทางโมฮัมเหม็ดซาลายิงติดเซฟกูตัวแต่บอลก็ยังแรงลอยโด่งไปชนคานล่างเข้าประตูไปแม้จะมีการเช็ค วี เอ อาร์ ว่าล้ำหน้ามาให้แฟนหงได้ลุ้นนิดๆแต่มันก็ไม่มีอะไรซาลาอยู่ในลายลิเวอร์พูลไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งและลูกนี้ถือว่าเป็นประตูสำคัญมากเพราะมันเป็น away goal หลังได้ประตูตีไข่แตกนะครับเกมก็สูสีมากลิเวอร์พูลก็กะจะบุกหวังตีเสมอในช่วงที่มาดริดยังตั้งขบวนกันไม่ได้ส่วนทางเจ้าถิ่นเองก็เน้นรับแล้วโต้บอลสู้กันไปสู้กันมาผัดกันรุกผัดกันรับสนุกเหมือนหนังองค์บากภาคหนึ่ง สอง สามแต่ก็ยังหาจังหวะจังจักเจ๋งๆไม่ได้จนเข็มนาฬิกาเดินมาถึงนาทีที่หกสิบห้านะครับลิเวอร์พูลก็พลาดท่าง่ายๆให้มาดริดอีกรอบคาริมเบนเซม่าได้บอลเขตโทษฝั่งขวาจ่ายย้อนขึ้นมาให้ลูก้าโมเดตแหวกหนีคาบักและบรรจงปาดเข้ากลางให้วินิซิอุสจูเนียร์ที่ยืนรออยู่บริเวณจุดโทษก่อนจะยิงจังหวะเดียวตามน้ำลอดดักแนทฟิลิปและผ่านมืออลิสันเบเกอร์เข้าประตูไปราชันชุดขาวนำห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งและวินิซิอุสก็เลยลุ้นแฮตทริกอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากหนีห่างด้วยผลต่างสองลูกอีกครั้งเรอัลมาดริดก็ผ่อนเกมรุกลงไปอย่างเห็นได้ชัดลงไปเล่นเน้นรับแพ็กกลางให้แน่นปล่อยให้ลิเวอร์พูลได้ครองบอลป้วนเปี้ยนไปมาแล้วรอจังหวะอาศัยสวนกลับแต่ทางฝั่งหงแดงนะครับเกมนี้มีแต่จังหวะขาดขาดเกินเกินเข้าทำกันได้ไม่ดีจบสกอร์ไม่คมแม้ว่าจะแก้เกมด้วยการเปลี่ยนเอาโรเบโตเฟมิโนกับเซอร์ดานซากิรีลงมาเกมก็ยังตื้อๆตันๆอยู่สุดท้ายแม้ว่าครึ่งหลังลิเวอร์พูลจะทำได้ดีกว่าครึ่งแรกแบบชัดเจนแต่ก็ยิงได้แค่ลูกเดียวและก็โดนเพิ่มอีกลูกจบเก้าสิบนาทีเรอัลมาดริดกุมความได้เปรียบโดยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งซึ่งเป็นสกอร์เดียวกับนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกมาปี สองพันสิบแปด เป๊ะๆแต่หนนี้นะครับยังดีที่มันไม่ใช่นัดชิงและหงแดงเองยังคงอุตส่าห์เก็บ away goal กลับไปได้ทำให้ยังเสียเปรียบไม่มากนักนัดที่สองอะไรก็เกิดขึ้นได้แม้ไม่มีปาปิก้าแน่ๆและแฟนขอบสนามล่ะครับคิดว่าสุดท้ายแล้วอีกหนึ่งแมตช์ใครจะกำชัยเข้ารอบต่อไปสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม special หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ